ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
จบไปแล้วกับ EP 1 เมื่อวานวันนี้มาดูอีก 5 วิธี EP 2 ไปดูกันเลย เมนูต่อไป ชาเขียว โอวัลติน วิปครีม อลังการมาก โอวัลติน โกโก้ไมโลอะไรก็ได้ นมรสชาเขียวอะไรก็ได้แล้วแต่วิปครีม ง่ายๆ นี่เลย คนให้เข้ากันใส่น้ำแข็งนิดนึง ก็ โว้วน่ากินสุดๆนี่เลย โอ้อร่อยมาก โยเกิร์ตแยมสตรอเบอรี่ปั่นนั่นเอง โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่ ไปดูกันเลย ใส่น้ำแข็ง แยมสตรอเบอรี่ โยเกิร์ต เทลงไปเลย ปั่นเลย ว้าว แล้วก็ ไม่ใช่ <laughs> เทก่อน โอ้ โหน่ากินสุดๆ ลิปตัน เจลลี่รสอะไรก็ได้ น้ำแข็ง ว้าว แค่นี้ก่อน ลิปตัน เย้ โอ้ นมจืด โอรีโอ วิปครีม ใส่กันเลย 2 2 ไปกันเลย ว้าว ครีมใส่มือ นี่ตกแต่งนิดนึง วุ้นมะพร้าว ชาวแกะ หรือเปล่า กะทิสด ชาวแกะ <laughs> แล้วก็น้ำเชื่อม อันนี้น้ำเชื่อมเข้มข้นแต่น้ำเชื่อมธรรมดาก็ได้ ง่ายๆ อันนี้แค่ อย่าง วุ้นมะพร้าว เรียบร้อยเลย เป็นไงคะ สดชื่นไหม ครบแล้วทั้ง 2 EP กับ 10 เมนูคลายร้อนในช่วง Summer นี้ ใครยังไม่ได้ดู EP 1 ก็ย้อนกลับไปดูได้เลย ส่วนใครชอบทั้ง EP 1 และ EP 2 ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง 108 Life นะคะ วันนี้พี่เฟิร์นไปก่อน บ๊ายบาย